อ๋อที่เคยออกแล้วก็ไม่ค่อยออกอีก แล้วอย่างนี้เราต้องตัดกิ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่มันปลาย
เก็บก็คือเก็บเด็ดไปเลยเหรอครับ
เก็บเด็ด
อ๋อฉะนั้นเราก็เลือกเด็ดนะครับ
เลือกแต่ที่แรกมันต้องเลือกนะถ้ามีเยอะๆมันก็หลุดได้ เยอะ
ครับ อ๋อถ้าเยอะคือรูดเลย
ถ้าเยอะก็หลุดมันค่อยๆมันสุกไม่พร้อมกันก็ต้องเก็บแบบนี้
ครับ
แล้ว
ถ้าเก็บเม็ดไม่สุกไปเป็นอะไรไหมครับ มันก็เอา
มัน จริงๆมันก็มีปนไปบ้างนะแต่มันทำให้ กลิ่นและรสชาติมัน
รสชาติของมันเนาะ
เหมือนกับเราเก็บทุเรียนแต่แก่ไม่จัดเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ รสชาติอาจจะ เหมือนของแก่จัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ถ้าเก็บดิบไปบางทีผมก็ไปเลือกออก